And welcome back to Super Champ, ladies and gentlemen. Fight number 5 this evening will be fought at 73 kilograms between fighters from Iraq and Thailand. Introducing our first fighter here. He is from the blue corner, 25 years of age, standing 187 centimeters tall, with a fight record of 25 fights with 21 wins, representing Iraq, fighting out of Venom Muay Thai. Please give it up for Shakir Al Takriti. และนักชกจากมุมแดงครับอายุ 34 ปีจากอ่างทองประเทศไทยครับ สูง 180 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 140 ไฟต์ชนะ 90 และเสมอ 9 ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับกงจักร ปอเปาอินสจเปียกุไทย from Thailand. และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณพงศักดิ์แปละมอง
คู่ที่ 5 ในวันนี้นะครับเป็นการชกในพิกัด 73 กิโลกรัมครับกงจักรปอเปาอินสจเปียกอุทัยวันนี้จะพบกับนักมวยจากประเทศอิรักครับชากีอันเตกรีตี
ก็ถือว่าเป็นนักมวยที่มี FC เยอะอีกคนหนึ่งนะครับทางด้านของกงจักรปอเปาอินสจเปียกอุทัย นักชกยอดกตัญญูครับ เขาตั้งฉายาของเขาเองว่าเขาเป็นโกแก่มันทุกเม็ดสู้ทุกดอกครับอ่ะวัย34แล้วครับ180เซนติเมตร แม่วันนี้หันไปดูตรงหลังมุมนี่ไม่มีสีภรรยา ไม่มีคุณพ่อครับอยู่ด้านหลังหรือเปล่านะครับ ลูกศิษย์ของท่านพลตำรวจตรีประจวบเปาอินครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านสจ.เปียกอุทัยครับประธานสภาองค์การบริหารจังหวัดอุทัยธานี ปัจจุบันก็ชกมวยไปด้วยไปทั้งต่างประเทศเป็นเทรนเนอร์ไปด้วยนะครับ นี่เป็นพ่อค้าไปด้วยครับเสาร์อาทิตย์ ทำทุกอย่างครับช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวครับ สู้เพื่อครอบครัวครับเดี๋ยวดูแข้งซ้ายครับเด็กคนนี้ แรงอย่าล้อเล่นครับ
วันนี้จะมาเจอกับนักมวยอิรักนะครับดีกรีแชมป์โลกมวยไทยสมัครเล่นนะครับชากีอันเตกริตี้ครับ วัย 25 ปีสูง 187 เซนติเมตรนะครับ อยู่ในทีมงานของเวนัมมวยไทย
ห่างกัน9 ปีครับคู่นี้ หน้าตาหล่อเหลาทีเดียวครับนักสู้จากอิรักจากเวียดนามมวยไทยนะครับ
ขอบคุณรางวัลพิเศษจากแอนตาซินนะครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกคู่ต่อสู้เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับครับแอนตาซินมอบให้ 10,000 บาทแล้วก็จระเข้ฟาดหางแอนตาซินมอบให้ 30,000 บาทครับ และนอกจากนี้นะครับนักมวยทุกคนทุกคู่นะครับยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษ Fight of the Night คู่มวยดุเดือดแล้วก็ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับรับไปเลยรางวัลละ 10,000 บาทสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ
ขอบคุณโกบอลเฮาส์ขอบคุณแอนเตอร์ซินนะครับทำให้นักมวยมีชีวิตชีวาครับ นำรายได้ไปจุนเจือครอบครัวเอาละครับเดี๋ยวดูคู่นี้ครับ กระดูกชั่วโมงบินความเก่าแน่นอนครับอยู่ที่ทางด้านของกงจักร ปอเปาอินสจเปียกอุทัยแหละครับ ความสดอยู่ที่ฝั่งมุมน้ำเงินครับ โอ้โห25 ปี187นะครับ หน้าที่ของพี่ตู่ครับพงศักดิ์เป็นละม่อมครับทำหน้าที่ ครับจับตาดูแข้งซ้ายครับวันนี้จะเนียนตาจะเข้าเป้าหรือเปล่านะครับ ซ้ายอ่างทอง แม่ถือว่าเป็นจอมบรรทายคนหนึ่งครับนี่ครับก่อนจะชกก็พนมมือ10 ทิศแล้วครับ ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับตั้งสมาธิดีๆครับ การไหว้ก็เป็นการตั้งสมาธินะครับไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับ โอ้โหวันนี้คู่ต่อสู้ ยาวยังกระถ่อเรือแล้วครับคุณมารุต
ก็ต้องก้าวต้องสืบให้ลึกเลยครับวันนี้สำหรับกงจักรนะครับ ซ้ายทั้งแถบนะครับรายนี้ขวาเอาไว้ยืนค้ำครับ แข้งซ้ายหมัดซ้าย ชากีนี่ก็ประเภทคล่องแคล่วว่องไวเลยครับตามสไตล์ของมวยสมัครเล่นครับ
โอ้ยอ้าวแล้วครับ จิ้มโอ้จิ้มขวาถีบขวาเลยครับ ต้องลงทุนอีกแล้วนะครับกงจักรครับมุดเข้าไป แล้วอยู่กับเวนัมมวยไทยนี่แข็งโป๊กอยู่แล้วนะครับการฟิตซ้อม
แต่เมื่อสักครู่ในแกต่อยขวาสวนแข้งซ้ายเลยนะครับชากีครับ วันนี้มาแบบไม่กลัวกงจักรเลยครับ ค่อยๆขยับเข้าไปโอ้โหแข้งขวาวางครับ
มาแล้วครับซ้ายยาวๆ ของฝากจากอ่างทองครับปักเข้าไปครับ ต้องชิงกันออกครับทรงแบบนี้ ก็ต้องค่อยๆไปครับกงจักร34แล้วครับต่อยแบบละเอียดละเอียดนะครับ จะทำแบบตัวแบบวัยรุ่นปูดปาดปูดปาดนี่ไม่ได้ครับ ออกและเข้าเป้า ไม่ ต้องระวังครับก็อย่าไปรับเยอะเหมือนกันนะครับ
ชากีวันนี้ไม่มีกลัวแล้วครับเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหากงจักร
ได้ทุกอย่างครับความสดความหนุ่มรูปร่างโครงสร้าง โอ้ยเป็นรองแค่ประสบการณ์แค่นั้นนะครับแต่ว่ามวยไทยนี่ใช้การปะทะนะครับ มาเป็นชุดครับได้1คืน4คุ้มหรือเปล่าครับกงจักร ครับ วนทางซ้ายตัวเองเพื่อให้ซ้ายนั้นได้เตะนะครับวนขวาครับเตะซ้าย นั่นแหละครับได้ระยะกระสาดไป
กงจักรต้องระวังหมัดขวานะครับ ไปซ้าย
ชากีก็อย่าประมาทครับคุณมารุตไม่บังนี่ไม่ได้นะครับ ทีสองทียังพอไหวนะครับ
ไปห่างไปนิดนึงครับดึงหลบได้ครับกงจักร โอ้โหต่อยสวนทันทีนะครับ
นั่นแหละครับเขารอแก้อยู่แล้วครับชากี ซ้ายมาขวาจิ้มเลยครับ
ดูวงในครับ ไล่แขนกันไปครับทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมาก่อน อ้าวหลุดครับ
กงจักรไม่กลัวอยู่แล้วครับมวยเดินเข้าหานี่ชอบเลยนะครับ รอตั้งป้อมอยู่แล้วขยับจะออก โอ้โหซ้ายอีกแล้วครับกระชากมาเสียบมา หัวชากีหลุดมานอกเชือกครับ แล้วเป็นสปอร์ตแมนนะครับกงจักรนี่ไม่มีตุกติกนะครับ ชกมานานแล้วครับ ผู้บารมีของท่านผู้การประจวบครับผู้บารมีของสจ.เปียกเดี๋ยวกลับมาครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับกับ Muay Thai Super Champ นะครับทางช่อง8กดเลข27 King of Fighting Sport ครับ นี่เป็นคู่ที่ 5 ของรายการวันนี้ครับ กงจักร ป.เปาอินสจ.เปียกอุทัยนะครับพบกับชากีอันเตกริตีจากอิรักครับ
เวทใหญ่ๆครับ73กิโลกรัมครับคู่นี้ ซ้ายกับขวาต้องละเอียดละออครับ หลุดไม่ได้ครับซ้ายเจอขวาบวก รอสวนอยู่แล้วครับนี่ยกบังนะครับทางด้านของกงจักร โอ้โหชากีนี่กล้าหาญมากครับ เอาชายโครงเอาหัวไหล่เอาท่อนแขนรับนะครับ เปิดเกมก็แหมยังเปิดเกมแล้วยังทำไม่เข้าครับแต่ขณะที่แข้งซ้ายของกงจักรนะครับ วางได้ค่อนข้างจะแม่นนะครับดูครับไปยัดเข้าไป
แม่กำปั้นมาทันทีเลยครับ ทางด้านของชากีครับ ชมกันต่อยก2ครับ ทาวัสลินหน้านวลเลยครับสำหรับกงจักรครับ ก็เพื่อให้หมัดของชากีนี่ลื่นไถลนะครับ
ให้กำลังใจกันต่อครับ ทั้งบนเวทีทั้งกงจักรแล้วก็ชากีแล้วครับ นี่คือเกมการต่อสู้ไร้เกมการพนันครับ ทำกีฬามวยไทยให้เป็นกีฬาเอาครับเดี๋ยวดูใครออกเนียนตากว่ากัน โอ้ยมาศอกครับมีตัวช่วยแล้วครับกงจักรเอาครับเริ่มปล่อยของแล้ว ยกแรกยังดูชั้นดูเชิงอยู่ครับ รับเยอะก็ไม่ดีครับ แม่ดูชายโครงชากีครับคุณมารุตครับ แตกเลยนะครับ ชายโครงด้านขวานั้นเตะจนรอยแตกแล้วนะครับ นั่นแหละครับ เป็นปากฉลามไปแล้วโดนหลังเท้า
ก็แข้งของกงจักรนี่ก็หนักอยู่แล้วนะครับนั่นแหละครับสาดเข้าไปใส่เข้าไป เริ่มจะแหยงแล้วครับตอนนี้ชากี หมัดไม่ต่อยสวนแล้วครับโอ้ต้องระวังศอกครับ โอ้ยมีตอกศอกเข้าไปครับจมูกโด่งๆแล้วครับชากี
นั่นแหละครับขู่เลยครับกงจักร ยกแรกโยนหินถามทางครับค่อยๆมาแล้วครับซ้ายอ่างทอง ซ้ายยอดกตัญญูเอาดันปักศอกฤาษีหดยา แม่จะเล่นรางวัลพิเศษซะแล้วครับจากแอนตาซินหรือเปล่า
ศอกมาศอกคืนเลยครับกงจักรครับ เริ่มเดินลุยนะครับตอนนี้เครื่องติดแล้ว หนุ่มจากอ่างทอง
โอ้โห ไม่ต้องอาศัยไมค์บูมนะครับฟับฟับฟับเข้าไป นี่คือชื่อชีวิตนักมวยนะครับ ใครบอกว่าชกมวยชกง่ายมาเลยครับ แม่เริ่มจะช้าลงแล้วครับทางด้านของชากี ไม่บังไม่ได้นะครับกงจักรนี่ซ้ายเนียนอยู่แล้วนะครับ แล้วเตะเหวี่ยงทั้งสะโพกนะครับ วงในเกาะไว้ อ้าวครับลากมาเสียบ
โอ้โห แม่ผู้ใหญ่ให้มาก็รับเต็มๆเลยครับวันนี้ครับชากีทั้งเข่าทั้งแข้ง เนื้อตัวนี่แดงปัดไปหมดนะครับ ยังคงเดินลุยครับกงจักรจิ้มลำตัวอ้าวต้องระวังหมัดสวนครับ เริ่มจะสวนมาบ้างแล้วครับชากี แม่ดีกรีแชมป์โลกสมัครเล่นยังมีอยู่ครับ
กว่าจะ ผ่านมาเป็นรูปแบบอาชีพก็ผ่านมาหลากหลายครับนักชกชาวต่างชาติครับ หลากหลายกีฬาอยู่แล้วครับแต่ว่าสุดท้ายมาหลงรักเสน่ห์มวยไทยนะครับดูครับ โอ้โหแทงแต่ละดอกมาตับไตไส้พุงเป็นยังไงครับชากีโดนซ้ายเข้าไป ซ้ายทั้งแถบอยู่แล้วนะครับกงจักร ขวานี่เป็นไม้เม็ดวัดระยะแหละครับ
แต่มีศอกสะบัดอยู่นะครับชากีครับ ต้องเจอซ้ายเข้ามาก็เจอซ้ายสิครับอย่างนี้
โอ้โห
แหมเสียงดังฟังชัดครับ มีเข่าครับชากีสู้เข่าครับสู้วงใน
มา เทศกาลชักพระเรือพระภาคใต้เพิ่งผ่านไปครับ ใครเป็นเด็กวัดก็รู้ดีแล้วครับว่า เสียงแข้งซ้ายของกงจักรนั้นเตะเหมือนเสียงตีกองเพลแล้วครับ ตุบตุบตับตับเข้าไปครับ ชากียังไงครับมาหมดยกซะก่อนครับพักชมโฆษณาครับ
2 ยกผ่านไปนะครับมันสะใจจริงๆครับกับคู่นี้ครับกงจักรกับชากีครับ โอ้โหต่างคนต่างโดนเลยครับยกที่ผ่านมาครับซ้ายกงจักรก็หนักนะครับแข้งของชากีก็แม่น ไปดูภาพช้ากันเลยครับ
ดูซ้ายสวยๆครับ ไปเข้า เหน็บเอวนะครับ ผ่าเข้าเชือกตั้งศอก ดันดันครับขวางเอาไว้ครับ จะฤาษีบทยาครับ กงจักร ปอเปอินสจเปียอุทัยซ้ายอีกทีนะครับเตะเข้าคอแขนครับ เตะแล้วรวบนะครับแล้วเสียบด้วยซ้ายอีกทีครับแม่ตัวโยนเลยครับลูกนี้เจอเข้าไป โอ้โหดูครับ แทงกระจายเลยนะครับ ด้านล่างโอ้ยแต่ว่าลูกนี้เดินแข้งของชากรีเหมือนกันครับ ไปเข้าไปกลางหลังครับช็อตนี้แม่ลากกันไปลากกันมาครับ ยอดแสนชัยก็มาเป็นพี่เลี้ยงให้ครับด้านล่าง
มีสะบัดศอกเหมือนกันนะครับทางด้านของชากี ยกสุดท้ายครับ3 นาทีสุดท้ายครับ
แม่สันจมูกของชากีนี่โด่งจริงๆนะครับ แหงนหน้าไปมองนี่เสียวไส้แทนนะครับนี่ครับดูครับ ขอบคุณตากล้องนะแม่แฟนๆได้เห็นภาพได้เห็นอารมณ์ครับต้องระวังครับ ยกกาสูงๆครับชากี กงจักรนั้นรอจะสับซ้ายอยู่แล้วนะครับ ครับแข้งซ้ายมาก่อนโอ้ดูแถบชายโครงครับ ว่า เตะจนเนื้อแตกไปแล้วครับพูดง่ายๆ แต่เป็นธรรมชาติครับนักมวย ร่างกายแข็งแรงเดี๋ยวฟื้นแล้วก็หายเร็วครับ
พยายามเข้าปล้ำวงในนะครับชากี กงจักรก็มาตามสไตล์เดิมนะครับใช้ซ้ายแบบไม่ประหยัดนะครับ
ครับ ยกนี้ยังไงชากีก็ต้องลุยแหลกครับแม่จะวางขาแล้วบิดแบบยูโดนี่ไม่ได้นะครับนี่กีฬามวยไทยนะครับ
ประกบในอ้าวมาดวลเข่ากันครับ
ทีมงาน ของชากีเองก็โบกให้เดินนะครับ โอ้ยปั๊มหลังไปทีนึงครับประทับตาด้วยเข่าครับ
แต่ถ้าประกบวงในครับดูครับลูกล่อลูกชนของกงจักรนี่มีมากกว่าครับ
ครับ มวยซ้ายกับมวยขวานี่จะชกยากนะครับแฟนๆครับ
ชากี
หลายๆคนอาจจะมองว่าชากีทำไมไม่เตะขวาดูแล้วอึดอัด มันเป็นการชิงจังหวะนะครับ นักมวยไทยนี่พอซ้ายกับขวานี่จะรู้นะครับ ใครออกก่อนถึงก่อนแล้วซ้ายกงจักรนี่หนักนะครับ อาจจะดูช้าๆแต่ว่าอย่าไปล้อเล่นนะครับ ครับชากียังขยับเข้าหาขยับเข้าหาแล้วจะชิงออกหรือเปล่าปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ เตะครับลากกันเฉยๆครับมาอีกแล้วครับซ้ายกงจักร
แม่เริ่มมาเร่งแล้วครับยกนี้ครับสำหรับชากีครับแต่ว่าโดนแข้งซ้ายอีกแล้ว
แล้วบังไม่ทันด้วยนะครับโดนแต่ละดอก หายใจทางปากเลยครับ มา
ตอนนี้ครับเริ่มเดินไล่บี้ไล่ขยี้เลยครับชากี น่าจะเห็นกงจักรเริ่มจะเหนื่อยแล้วครับเริ่มจะหายใจแรงโอ้โหเจอหมัดครับ
ยังประมาทไม่ได้นะครับกงจักร หยุดเมื่อไหร่ก็กำปั้นมาแล้วครับ นี่ครับเตะเสียทีหนึ่งก่อนครับเตะแล้วรวบไว้
ต้องเตะขู่เตะปรามแล้วครับ
หยุดเมื่อไหร่นี่กำปั้นชากีมาแน่ครับ
โอ้โหหมัดซ้ายมาแล้วครับชากี30 วินาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เริ่มจะเร่งเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วครับนักมวยจากอิรักแข้งขวาครับ
อ้าวโดนแข้งขวาเหมือนกันครับอ้าวหยุดไม่ได้นะครับยกจักรอย่าผ่อนอย่าแผ่วนะครับ ชากีนี่ยังคึกคักคึกคักโอ้ยจิ้มสายสวยครับลูกนี้เตะต่อยแล้วรวบเลยครับ
ดูครับชากีครับ จะถึงฝั่งฝันหรือเปล่าครับโอ้โห
อ้าวโดนหมัดเหมือนกันครับ
แม่ไล่ระดมต่อยนะครับในช่วงท้ายยกครับหมดยกที่3ก็ชูมือด้วยความมั่นใจนะครับสำหรับกงจักรครับ โอ้โหก็ยก3นี่ก็หวิดไปเหมือนกันครับดูภาพช้าเลยครับ
นี่ครับพยายามจะเสี่ยงศอกครับทางด้านของชากี แหม ผ่อนนิดเดียวนี่มาเลยครับลูกนี้ประทับหลังนะครับ ตีก้นไปทีนึงครับ ประทับตาสัญลักษณ์เอาไว้อันนี้ครับปล้ำวงในดึงมาครับเหลี่ยมตัวมา กระชากสวยแต่ว่าเตะยังไม่เข้าลูกนี้เตะซ้ายเจอฮุกซ้ายสวนครับเจอแข้ง ดูครับเจาะล่างนะครับ พอผ่อนนี่ชากีมาเลยครับตบซ้ายหน้าแหงนไปเหมือนกันครับ
ต้องก่อนเลยนะครับลูกนี้กงจักรเจอเข้าไป นี่ครับแข้งซ้ายครับสาดไปเต็มๆชากีสวนคืนนะครับโดนเต็มแข้งเหมือนกันครับ ใครจะชนะครับพบคุณแมทธิวดีเลยครับ
And fight number 5 here this evening is ended. Please put your hands together for our winner from the red corner, Thailand. กงจักร ป.เปาอิน สจ.เปียกอุทัยครับ ผู้ชนะคู่ 5 วันนี้ครับ ยินดีด้วยครับ ขอบคุณนักชกจากประเทศอิรักด้วยครับ ชาเคีย
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์